ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่สวนหลังบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับด้วงหวายกันนะครับ จับด้วงหวายไปทดลองเลี้ยงครับเพื่อนๆ วันนี้เจอหลายตัวนะครับ เดี๋ยวลองหาในป่าหวายนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่คือสวนหวายหลังบ้านนะครับเพื่อนๆ ที่แม่ยายเคยจับด้วงหวายได้ เป็นด้วงหัวบากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาดูว่าด้วงจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับ หวายนะครับ หนามจะแหลมคมมากๆครับ เพราะฉะนั้นการเข้าสวนหวายต้องใส่รองเท้า safety ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหากันนะครับว่าด้วงหวายจะออกหรือเปล่านะครับ ค่ำคืนนี้ ถ้าเขาอยู่เขาก็จะเกาะอยู่ตามใบนะครับ น่าจะรอผสมพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่หาดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะรีบถ่ายนะครับ สวนหวายก็ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชิบให้ดูนะครับ ถึงประมาณต้นไม้ต้นโน้นนะครับ มีสวนหวาย เดี๋ยวมาหาด้วงกันต่อครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับว่าเขามันอยู่ยังไงนะครับ นี่ครับ ตรงไฟส่องแล้วเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เจอแล้วตัวแรก ต้องจับดีๆนะครับ เพราะหนามเยอะมากครับเพื่อน ทิ้งตัวลง นี่ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นตัวเมีย สังเกต ที่ปลายไม่มีหยักๆนะครับ นี่ครับปลายงวงไม่มีหยัก แต่น่าจะมีขนนะครับ งวงยาวเรียบมีขนนิดหน่อยนะครับ ถ้าตัวผู้เขาจะเป็นปลายงวงเขาจะหยักๆนะครับ ได้นะครับนี่ครับ เป็นด้วงหวาย นี่ เดี๋ยวไปหากันต่อครับเพื่อนๆเผื่อเจออีกครับ เดี๋ยวจะลองจับ มาเลี้ยงดูอีกนะครับว่า จะเลี้ยงได้ไหมนะครับเพื่อนเป็นด้วงหวายนะครับ คลิปก่อนหน้าก็เป็นการควายสายไปจับได้2ตัวนะครับ คลิปก่อนหน้าจับด้วงหวายได้2ตัวเป็น หัวบากตัวหนึ่งแล้วก็ไม่บากตัวหนึ่งครับ ก็ผสมควายสายอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเราได้เยอะอีกเราก็จะผสมเป็นด้วงหวาย ใส่กับด้วงหวายเลยนะครับ ให้มาดูว่า เขาจะมีลูก ตัวใหญ่ขนาดไหน ไข่จะดกไหมนะครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับเพื่อน น้ำเยอะมากครับ ฟังเสียง เดี๋ยวไปหากันต่อครับถ้าเจอเดี๋ยวไถครับ เดินไปเดินมาเจอแล้วเพื่อน เห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ กำลังไต่ขึ้นมานะครับ นี่ ถ้าไปแตะโดนตัวเขาก็จะทิ้งตัวลงครับ กำก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆมีแต่น้ำ ทิ้งตัวลงครับ ตัวผู้ครับเพื่อนตัวนี้ เป็นตัวผู้ครับ ดูที่สว่างสว่าง นี่นะครับ ดูที่ปลายงวงเขานะครับ ปลายงวงจะเป็นหยักๆนะครับ กล้องไม่ซูม นี่ นี่นะครับ ปลายงวงจะเป็นหยักๆตัวเมียจะเรียบนะครับ ตัวที่สองนะครับคุยกันต่อครับ สองตัวนะครับ หาดูกันต่อครับ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดป่าแล้ว จะได้กี่ตัว เจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว นี่ครับ นี่ครับ กำลังจะบินนะครับกำลังจะบินนะครับ ตัวผู้ครับ ตัวที่3สำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ได้3ตัวนะครับ3ตัวนะครับวันก่อนก็จับได้ประมาณ5ตัวนะครับ5 6 7 8นะครับ ได้ประมาณ8ตัวแล้วนะครับ ด้วงหวาย นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนะครับจับ เมื่อวานนี้วันนี้นะครับวันนี้ได้3เมื่อวานได้5รวม8ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลอง ทำการเลี้ยงด้วงหวายดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆคือด้วงหวายที่จับได้นะครับ สังเกตได้ว่า ลักษณะ หัวบากก็มีครับเป็นบาก แล้วก็ไม่บากก็มีนะครับเป็นด้วง ธรรมชาตินะครับด้วง หวายด้วงป่าหวาย นี่ บากแบบนี้นะครับ นี่คือผลงานรวมนะครับการจับด้วง หวายมาเลี้ยงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะ มาลงวิธีการเลี้ยงให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตามจับ ด้วงหวายนะครับด้วงสายป่านะครับนำมาเลี้ยงทดลองเลี้ยงนะครับ ตัวก็ ใหญ่กว่าด้วงสาคูนิดนึงนะครับ แต่ตัวก็เล็กกว่าด้วงหน่อไม้นะครับ เป็นเขาเรียกด้วงหวายนะครับ แถวบ้าน เพราะมันชอบอยู่ในป่าหวายนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูนะครับเพื่อน ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับช่องเกษตรไทภูนะครับเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พา ไปจับด้วงหวายมา เดี๋ยวจะทำการทดลองเลี้ยงดู ลองเพาะด้วงป่าดูนะครับ จะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ